ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ชา
แกไหว้ผิดคนแล้วล่ะ ลำพังตัวพี่เองเนี่ยคงช่วยอะไรแกไม่ได้มากหรอกนะ ถ้าไม่ได้คุณลำพรก็ช่วยไว้อะ
ขอบคุณมากนะคะคุณนาย ฉันน่ะไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยนอกจากจะบอกว่าไอ้ชาเนี่ย มันโชคดีแท้ๆที่ได้เจอนางฟ้านางสวรรค์มาโปรดนะคะ
คุณแม่ก็พูดเกินไปค่ะฉันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
โอ้ยคุณถ้าอย่างคุณไม่เรียกว่าดีเนี่ยในโลกนี้มันหาคนดีไม่ได้แล้วล่ะค่ะก็คิดดูสิคะ ญาติกันก็ไม่ใช่ แต่คุณนายยอมควักเงินแสนช่วยแถมยังช่วยเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายองอาจไปคุยกับพ่อผู้หญิงอีก ใช่ไหมไอ้อวม
ใช่ครับ
อืม
คุณจำได้เฮงตอนเจอหน้าคุณได้ไหมครับ จากนักเลงหัวไม้อะนั่งงอเป็นนักเลงหัวหมาเลย
ขอบคุณมากเลยที่ช่วยครอบครัวฉันครั้งเนี้ย ฉันก็ไม่รู้จะยังไงเลยนอกจากฉันจะขอกราบ
อุ้ย อุ้ยไม่ต้องกราบหรอกค่ะฉันเต็มใจช่วยเพราะว่ายังไงอาชาเนี่ยก็เป็นคนกันเองของฉันกับเคลียร์อยู่แล้ว
<laughs> หนูเป็นเพื่อนอาชาใช่ไหม แล้ว
ใช่จ้ะแม่ แล้วก็เขาเรียนมหาลัยเดียวกับฉันนะจ๊ะ
อ๋อ ขอบใจหนูมากเลยนะที่ช่วยน่ะ
คือหนู
แม่จ๊ะ
ฮะ
แม่ให้ใครไปดูโรงแรมให้กับคุณลำพรแล้วก็เคลียร์หรือยังอะจ๊ะ
อ๋อ ลืมเลยก็มัวแต่กลุ้มใจเรื่องไอ้องอาจมันอยู่นี่แหละเลยลืมให้คนไปดูเรื่องห้องพักที่โรงแรมให้คุณนายเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันนอนที่ไหนก็ได้
อืม คุณคะ จะดีเหรอคะคุณนาย บ้านฉันมันไม่สะดวกสบายเหมือนโรงแรมนะคะ
อ๋อยิ่งดีใหญ่เลยค่ะฉันอยู่ห้องแอร์จนจมูกแห้งไปหมดแล้วได้ออกมานอกเมืองก็อยากจะนอนกับอากาศธรรมชาติบ้าง
<laughs> อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ คุณนายกับหนูเคลียร์เนี่ยไปนอนบ้านอัมพามาแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้อัมพากับทองเพียเนี่ยมันมานอนบ้านฉันเพราะว่าบ้านอัมพาเนี่ยมันใหม่กว่าบ้านฉันมีห้องน้ำห้องท่าสะดวกกว่าค่ะ
ฉันกับเคลียร์ไม่ได้รบกวนอัมพาใช่ไหม
ไม่เลยจ้ะ ฉันยินดีต้อนรับคุณนายแล้วก็คุณเคลียร์มากๆเลยจ้ะ
อืม
เชิญทางนี้เลยจ้า คุณนายกับคุณเคลียร์พักที่ห้องนี้กันก่อนนะจ๊ะ คิดว่าน่าจะสะดวกกับคุณที่สุดจ้ะ
คุณคะ หนูว่าเราไปพักที่โรงแรมดีกว่าค่ะ
จะไปนอนที่โรงแรมทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากพักที่นี่ ดูสิ ห้องน่าอยู่ออก ขอบใจมากน้ำพา
อุ้ยไม่ต้องขอบใจฉันหรอกจ้ะสิ่งที่คุณนายทำให้องค์อาจเนี่ยมีค่ามากซะยิ่งกว่าฉันทำให้คุณนายซะอีกว่าแต่คุณหิวกันหรือยังจ๊ะเมื่อเช้าพี่เพียรจับปลาช่อนนามาได้แม่บอกว่าจะเอามาทำแกงส้มแล้วก็น้ำพริกกะปิอะจ้ะคุณนายทานได้ไหมจ๊ะ
คุณลำพรทานเผ็ดไหม
ฉันกินได้หมดอะจ้ะ
จ้ะงั้นฉันขอตัวไปทำกับข้าวก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
เคลียร์ แกอย่าหักหน้าฉันแบบเมื่อกี้อีกนะ
คุณคะ หนูไม่ได้มีเจตนาตั้งใจจะหักหน้าคุณเลยนะคะ ที่หนูพูดเพราะหนูเป็นห่วงคุณต่างหากค่ะ ห้องนี้ฝุ่นเยอะจะตาย คุณก็เป็นคนแพ้ฝุ่น หนูกลัวว่า
ความกลัวของแกเนี่ยแหละจะทำให้ครอบครัวของอาชาคิดว่าฉันเป็นคนอยู่ยาก
แต่
ถ้าแกกลัวนักนะแกไปเอาผ้ามาถูห้องนี้ปะ
ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมามันจะคุ้มกันเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเคลียร์ เพราะว่าทุกสิ่งที่ฉันทำเนี่ย ฉันคิดดูแล้วนะ ว่ามันคุ้มที่จะเสีย
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้องการ